กระจังหน้าตัวของ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ด้านล่างนะครับก็ได้ทำการพ่นนะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปนะครับฝากระโปรงนะครับ เป็นของฟิตนะครับอะคริลิกบนฝากระโปรงนะครับเซตไฟหน้านะครับ อันนี้ก็ใส่มัสแตงสามขีดให้ลูกค้าด้วย แม็กนะครับเป็นของ B Project นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็ตขอบ สิบแปด นะครับ จะครอบก็คือตัวเบ้ารองนะครับคิ้วกันศาสตร์แล้วก็เล่าหลังคากับข้างประตูนะครับ เป็นของไวท์ไลน์นะครับ roll bar นะครับได้ทำการแถมเป็นของแฮมเมอร์นะครับท้ายบานะครับแบงค์ได้ทำการเปลี่ยนไฟนะครับครอบกระบะท้ายแล้วก็ตัวของกล้องที่หน้าจอนี่นะครับ โชว์ที่จอแสดงผลตัวนี้เลยนะครับ ขนาด แปด นิ้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Ford Review Channel นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวแบงค์จะมาพาชมนะครับ เจ้าตัวรถ XLT นะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่าแต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Ford Review Channel ด้วยนะครับ เอาละครับรถที่อยู่ด้านหลังแบงค์ตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัวรถ XLT นะครับเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท ตัวนี้นะครับแบงค์ได้ทำการแปลงโฉมหน้าอีกแล้วนะครับเป็นสไตล์ของที่แบงค์แต่งประจำนะครับก็คือเจ้าตัวของ Spider นั่นเองรายละเอียด detail เป็นยังไงนะครับมาติดตามทีละชิ้นเลยละกัน มาดูตัวของกระจังหน้าก่อนละกันนะครับกระจังหน้าตัวของ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับตัวนี้ได้ทำสีนะครับดำเงานะครับทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับสีส้มนะครับซึ่งไฟ แอล อี ดี นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มันเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับตัวนี้นะครับก็ทำการทำสีดำเงามันจะมีสองสีนะหลักๆก็คือดำด้านและดำเงาส่วนตัวหนังสือสามารถเลือกสีได้ตามที่ลูกค้าชอบเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็เน้นนะครับคุมโทนสีดำทั้งคันนะครับด้านล่างนะครับก็ได้ทำการพ่นนะครับตรงนี้นะครับที่จะเป็นตัวของกันกระแทกนะครับสีดำด้านนะครับซึ่งปกตินะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่พ่นตรงกลางมันจะเป็นสีบอลตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งชิ้นนะครับเมื่อพ่นมาแล้วนะครับมันจะมีความดุดันมากกว่าเดิมนะครับด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นของฟิตนะครับรูปแรดรูปแรดเราก็สามารถเลือกได้นะครับให้เป็นตัวของรูปม้าหรือรูปแรดก็ได้อะคริลิกบนฝากระโปรงนะครับเป็นโครเมียมนะครับเลือกสีได้เช่นกันนะครับมาดูตัวของเซตไฟหน้าครับเซตไฟหน้านะครับอันนี้ก็ใส่มัสแตงสามขีดให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวของครอบไฟหน้าไฟมัสแตงนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันจะไล่ระดับนะครับตัวนี้นะครับมาดูเรื่องของแม็กและยางกันบ้างนะครับแม็กและยางนะครับยางเป็นของ Cosmic แม็กนะครับเป็นของ B Project นะครับตัวนี้เป็นเซ็ตขอบ สิบแปด นะครับยางซีรีส์นะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ปัจจุบันนะครับนิยมยี่ห้อ Cosmic Thai นะครับรุ่น Raptor AT เพราะว่าตัวของหน้ายางเลยเนี่ยมันจะมีความสวยงามนะครับแล้วมันหยาบเหมือนตัวของออฟโรดเลยมาด้านข้างครับก็ทำการครอบแก้มเนื่องจากว่า XLT นะครับแก้มเดิมๆเนี่ยจะเป็นตัวของโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวของดำด้านนะครับครอบเข้าไปกระจกนะครับด้านข้างไม่ได้ ครอบนะครับเพราะว่ามันเป็นสีดำอยู่แล้วรวมถึงตัวมือจับด้วยครับมันเป็นสีดำอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ครอบจะครอบก็คือตัวเบ้ารองนะครับคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคาอีกอย่างของราวหลังคาครับที่บอกทุกๆคลิปถ้าเป็นรุ่น XLT ไม่แนะนำให้โหนนะครับหรือไปบรรทุกสิ่งของนะครับเพราะว่ามันเพื่อความสวยงามอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตัวของด้านข้างนะครับได้ทำการครอบกับข้างประตูนะครับเป็นของ white line นะครับซึ่งมันจะมีสองแบบแบบใหญ่และแบบเล็กอันนี้คือแบบใหญ่ถ้าแบบเล็กมันจะครึ่งหนึ่งอันนี้แบบใหญ่ใส่เพื่ออะไรมันจะดูมีมิติมากกว่าเดิมลูกค้าใส่แทนตัวของสติกเกอร์และเมื่อก่อนนะครับแต่งรถเนี่ยเราต้องติดสติกเกอร์โคลนสาดแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เน้นสติกเกอร์แล้วครับเขาเน้นตัวนี้ดีกว่านะครับก็เป็น gen ยุคแต่ละยุคในการแต่งรถมาด้านท้ายครับ roll bar นะครับได้ทำการแถมเป็นของ Hamer นะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับแข็งแรงทนทานวัสดุนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับรอยต่อรอยเชื่อมอะไรมีคุณภาพสูงเลยเพราะว่าเป็นยี่ห้อ Hamer อันนี้ลูกค้าสามารถเบาใจได้นะครับตัวของคิวล้อแบงค์ลืมพูดไปคิวล้อนะครับมันจะมาพร้อมกับเซตตัวของ F หนึ่งห้าศูนย์ SPIDER นะครับเขาเรียกว่ามาทั้งเซตเลยตัวนี้จะเป็นคิวล้อหกนิ้วจะไม่มีรูหมุดนะครับแต่จะเป็นเบ้าหลอกเฉยๆนะครับการติดตั้งนะครับไม่ได้ทำการเจาะรถนะครับใดๆทั้งสิ้นส่วนตัวของด้านฝาถังน้ำมันนะครับก็สามารถยังเปิดได้อยู่เปิดอยู่หนึ่งชั้นนะครับแต่ถ้าเป็น wide body มันจะเปิดสองชั้น wide body คือตัวที่มันจะยื่นออกมาแต่อันนี้เราไม่ได้ทำการแต่ง wide body เลยเปิดชั้นเดียว มาถึงท้ายกระบะกันบ้างครับท้ายกระบะนะครับแบงค์ได้ทำการเปลี่ยนไฟนะครับครอบกระบะท้ายแล้วก็ตัวของกล้องไฟนะครับจะมีอยู่สามแบบนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้นะครับว่าจะเป็นตัว U ตัว C และตัว J สามแบบสามารถเลือกได้ตัวนี้จะเป็นตัว J ถัดมานะครับเป็นตัวของครอบกระบะท้ายครอบกระบะท้ายนะครับพื้นผิวเป็นดำด้านนะครับส่วนตัวอักษรนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับสามารถเลือกสีได้เช่นกันและที่สำคัญเนี่ยมาดูใกล้ๆกล้องนะครับสำหรับ XLT ยังไม่มีกล้องถอยหลังแต่แบงค์ได้ทำการติดตั้งกล้องถอยหลังให้ลูกค้าซึ่งมันเป็นกล้องโลโก้นะครับแล้วมีนี่ซ่อนใต้โลโก้ไว้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับเหมือนตัว Wildtrak เลยเดี๋ยวพามาดูข้างในว่ามันเป็นยังไง เอาละครับมาดูตัวของภายในเมื่อสักครู่นะครับแบงค์ได้แจ้งไปว่าแบงค์ได้ทำการแถมกล้องถอยหลังมันเหมือนตัวท็อปเลยผมใส่เกียร์ถอยหลังดูที่หน้าจอนี่นะครับ โชว์ที่จอแสดงผลตัวนี้เลยนะครับขนาดแปดนิ้วไม่ต้องไปติดตั้งไอตัวของกระจกมองหลังเพิ่มอันนั้นจะไม่สวยแบงค์แนะนำให้ต่อเชื่อมเข้าหน้าจอเลยและที่สำคัญนะครับยังมีเส้นนะครับเส้นวัดระยะให้รวมถึงกราฟิกนะครับที่บอกตำแหน่งว่าเฮ้ยคุณใกล้ชนแล้วนะว่าเป็นระยะปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือตัวของในส่วนกล้องถอยหลังนะครับส่วนออปชันอื่นๆนะครับของ XLT ก็มีมาพร้อมครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ multifunction บนพวงมาลัยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นตัวของล็อกความเร็วนะครับแล้วก็ลูกศรเยอะๆตรงนี้คือดูข้อมูลตัวของไมล์รถนะครับหรือแม้กระทั่งเอ้ยน้ำมันหมดเท่าไหร่นะครับวิ่งไปกี่กิโลแล้วเราใช้ลูกศรฝั่งขวาปรับฝั่งซ้ายเป็น multifunction ทั้งหมดเลยครับรวมถึงคำสั่งเสียงและที่สำคัญตัวนี้นะครับเราสามารถดู Android Auto ก็ได้ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ดู YouTube ได้ส่วนเรื่อง Air ยังไม่ใช่เป็นแบบแยกซ้ายขวาอิสระนะครับยังเป็น Air Auto อยู่ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นรูปพัดลมปรับความแรงของพัดลมส่วนขวามือเรื่องของความเย็นครับวิทยุปุ่มพวกนี้ก็ตามที่เขาแจ้งไว้เลย volume หรือปุ่มเปิดปิดนะครับก็เปิดวิทยุอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ลูกค้า Ford ถามกันเข้ามาเยอะมากเฮ้ยแล้วถ้าจอดให้เขาเข็นได้ล่ะทำยังไงคือวิธีจอดให้เขาเข็นได้นะครับรถ Ford ไม่ต้องไปแงะสลักอะไรนะครับเราจอดในลักษณะนี้นะครับใส่เกียร์ P จอดลักษณะนี้ดับเครื่องปุ๊บนะครับเลื่อนมาที่ตัว N ได้ทันทีเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับประตูทั้ง สี่ บานต้องปิดสนิทนะครับถ้าประตูบานใดบานหนึ่งเนี่ยไม่สนิทไม่สามารถเลื่อนได้ อีกรอบครับก็คือจอดลักษณะนี้นะเกียร์ P สมมติเราหาที่จอดได้แล้วใส่เกียร์ P ดับเครื่องปุ๊บเลื่อนมาที่ตัว N ได้ทันทีเลย ประตูต้องปิดสนิทนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว XLT เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบไหนติดต่อแบงค์เข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะดาวน์หลักแสนหรือซื้อสดติดต่อสอบถามแบงค์เข้ามาได้ เบอร์โทรเดี๋ยวแบงค์ทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรต้องคอยติดตามชม วันนี้แบงค์ไปก่อน สวัสดีครับ แฮมเมอร์รุ่นอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กด ฝากกดไลค์กด sub พูดว่าอะไรดีวะ พี่พูดไงอะ